าน จากหมู่บ้านตะเคียน 5 บาท สู่มรดกโลกทางธรรมชาติ Historical Journey เรามาเริ่มกันที่รากฐานของอำเภอแห่งนี้กันก่อนนะคะ 2.1 ที่มาของชื่อและพัฒนาการทางการปกครอง 2.1.1 ตำนานแก่งกระจานแห่งสายน้ำเพชรบุรี ชื่อแก่งกระจานค่ะ มีรากฐานมาจากลักษณะภูมิประเทศ และวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านพื้นที่นี้ คำว่าแก่งเราคงพอนึกภาพออกนะคะ มันก็คือลักษณะของกระแสน้ำเชี่ยวที่ไหลผ่านโขกหินหรือเกาะแก่งตามลำน้ำที่ทำให้เกิดฟองขาวๆ ส่วนคำว่ากระจานนั้นค่ะ เชื่อว่ามาจากภาษาของชนพื้นเมือง โดยเฉพาะกลุ่มชาวกะเหรี่ยงหรือกะหร่าง ที่อาศัยอยู่ริมน้ำมายาวนาน ชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้ พวกเขาใช้เครื่องมือหาปลาชนิดหนึ่ง ที่ทำจากแผ่นโลหะขนาดเล็ก อาจจะเป็นแผ่นตะกั่วหรือทองแหลง ที่ผูกติดกับเบ็ดหรือสายล่อปลา เพื่อให้เกิดการสะท้อนแสงในน้ำ เป็นการล่อปลาในบริเวณที่มีแก่งหินเยอะๆ ด้วยความผูกพันของกิจกรรมหาปลานี้กับพื้นที่ที่มีแก่งมาก จึงเกิดการเรียกชื่อรวมกันว่าแก่งกระจาน ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการพึ่งพาธรรมชาติอย่างกลมกลืน เป็นชื่อที่ฟังแล้วนึกถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมริมสายน้ำเลยนะคะ 2.1.2 จากกิ่งอำเภอสู่ประตูสู่ผืนป่าตะวันตก การก่อตั้งอำเภอแก่งกระจานสะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม ในการจัดการพื้นที่อันกว้างใหญ่และมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ และสิ่งแวดล้อม เดิมพื้นที่นี้ถูกปกครองเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเมื่อมีการก่อสร้างเขื่อนแก่งกระจานในช่วงปีพศ 2509 และเริ่มมีโครงการพัฒนาในพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ รัฐจึงได้เล็งเห็นความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ และมีการยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอแก่งกระจานในปีพศ 2509 นั่นเอง และในที่สุดก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอแก่งกระจานอย่างเป็นทางการ วันที่ 3 พฤศจิกายน พศ 2536 หรือคศ 2013 นั่นเองค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือพื้นที่อาณาเขตทางตะวันตกของแก่งกระจาน นั้นติดกับภูมิภาคตะนาวศรีของประเทศเมียนมา จึงทำให้ที่นี่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ทั้งในมิติความมั่นคงและการอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่เชื่อมต่อกับผืนป่าขนาดใหญ่ของเมียนมาด้วยค่ะ 2.3 มรดกโลกกลุ่มป่าแก่ง